ฐากรโต้ สุริยะ ไล่ตรวจสอบปมส่วยกคมนาคมให้ดีฮึ่มเจออภิปรายในสภาแน่ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย ทสท ให้สัมภาษณ์กรณีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงการที่ตนออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตในกระทรวงคมนาคม ว่าเป็นการจินตนาการขึ้นมาโดยที่ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้น ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนายสุริยะที่ให้ความสำคัญในประเด็นนี้และขอชี้แจงในประเด็นที่นายสุริยะให้ข่าวกับสื่อ ดังนี้ หนึ่ง คนที่มาร้องเรียนเป็นคนแจ้งว่าเดิมกระทรวงคมนาคมเคยมีการเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์จากผู้รับเหมา หกบวกหก แต่ตอนนี้เรียกเก็บมากกว่านั้น เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ตนเคยทำงานที่สำนักงบประมาณ เพียงแต่แจ้งว่าจากประสบการณ์ที่สำนักงบประมาณทำให้สามารถตรวจสอบงบประมาณต่างๆของรัฐได้เป็นอย่างดีเท่านั้น ดังนั้นนายสุริยะน่าจะจินตนาการเรื่องนี้เองมากกว่า สอง การให้ข้อมูลของตนในครั้งนี้บอกแต่เพียงว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงคมนาคมแต่ไม่เคยกล่าวพาดพิงว่าเป็นหน่วยงานใด แต่เมื่อนายสุริยะออกมาพูดถึงหน่วยงานนั้นด้วยตัวเอง ก็ขอให้นายสุริยะตรวจสอบหน่วยงานดังกล่าวและตรวจสอบหน่วยงานอื่นในกระทรวงคมนาคมทั้งหมดด้วย สาม สำหรับประเด็นเรื่องจินตนาการนั้นจะขอกล่าวเพิ่มเติมว่านายสุริยะควรตรวจสอบคนใกล้ชิดจะเกิดประโยชน์มากกว่าเพราะจินตนาการกับความจริงนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมว่าคุณสุริยะไม่ควรกินปูนร้อนท้องเพราะในการให้สัมภาษณ์ของผมนั้นเพียงต้องการบอกว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในกระทรวงคมนาคม และเพื่อให้การบริหารงานมีความโปร่งใส เป็นไปด้วยความสุจริตเป็นไปด้วยประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนมากที่สุด อย่าลืมว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยที่ประชาชนตั้งความหวังไว้มาก นายฐากรกล่าว นายฐากรกล่าวต่อว่าสำหรับประเด็นที่นายสุริยะกลัวข้าราชการเสียกำลังใจนั้น การที่ข้าราชการจะเสียกำลังใจหรือไม่ ขอให้นักการเมืองทำงานแบบโปร่งใสและบริสุทธิ์ยุติธรรม จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ข้าราชการมากกว่า ส่วนข้อมูลของตนจะตรงหรือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างไร รอพบกันในวันอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรก็แล้วกัน แต่ยืนยันได้ว่าการให้เบาะแสปมพิรุธครั้งนี้เป็นไปด้วยความสุจริตใจ ไม่มีผลประโยชน์อื่นใดเคลือบแฝง